ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด
โอ้
ณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา
ไปพบกับเขาเลยนะครับ
ครับ
นักร้องหนุ่มเสียงดี ทรพี เนรคุณครับท่าน
โอ้โห
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่
มาจากไหน
ผมสัญจรจากดอนเจดีย์
จังหวัดอะไร
สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
มีนิสัยยังไงฮะ
นักร้องคนซื่อ
ชื่ออะไร
ที่ชื่อสายันสัญญา
เป็นเด็กที่ไหน
เป็นเด็กบ้านนอกคอกนา
แล้วมาทำไม
เสียงโชคชะตามาเล่นป๊อกเด้ง
โอ้ พ่อชื่ออะไรฮะ
พ่อ กูชื่อ นเรศวร มหาราช
เคยอกหักกี่ครั้ง
อกหักซ้ำสองน้ำตานองหน้า
ในชีวิตรักใครมากที่สุด
ไม่เคยรักใครเท่าติน
เอ๊ะทำไมสายันรีบมีเมียฮะ
เพราะความผมเงียน
เอ้ย เหงาพี่เป้า
จะมาถามทำไมล่ะ